นี้ขากเสลด บ้านนี้มีอะไร นี่น่าจะเป็นลูกท้อ โอ้ มีพริก โอ้จาลาปิโน่ ดูจาลาปิโน่เขาสิคะ โอ้ยดอกด้วย โอ้จาลาปิโน่ ดอกนั้นน่ะ อุ้ยบ้านเนี้ยคนเช่านี่ต้องเป็นเม็กซิกันแน่เลยอ่ะ ให้ดู ให้ดูหอมเขา เนี่ย ดูต้นหอมเลยมีกล้วยเลย ไม่ใช่กล้วยพุทธรักษา หอมแบบนี้มันจะเกิดมาทุกปีโอ้ยดูจาลาปิโน่ ดูจาลาปิโน่ต้นนี้ มันสุกแล้วค่ะ นั่นน่ะ ว้าว <laughs> อ้าวเขาจะเลี้ยวนึกว่าเขาจะถอยนึกว่าเขาจะถอยเข้า ดูผักชี ผักชี นี่นี่ผักชี <laughs> ผู้ชายคนนี้เขาจะถอยเข้า เขาจะถอย ว้าไปดู โอ้โห ถั่วแปบสงสัยไปไม่ถึงวัดแล้วค่ะวันนี้ ถั่วแปบสีม่วง อุ้ย ดูนั่นน่ะ ดูนั่นน่ะ บ้านที่บอกว่ามาเดือนหน้าค่ะ แสดงว่าถั่วแปบเขายังไม่แก่ โอ้โห ดูถั่วแปบสีม่วงสิ มันหวานจริงๆนะคะ อย่าลืมหามาปลูกนะ เนี่ย ดูมันยังไม่แก่ค่ะ ดูสิ มันมีฝักอยู่ข้างล่างด้วย หลายฝักเลยเห็นไหมคะ นั่นน่ะ โอ้ย มาที่นี่ใกล้กว่าที่จะไปที่เคยพาไปดูค่ะ อันนี้เป็นถั่วแปบสีเขียว นี่เป็นเสาวรส นี่ นี่เสาวรส โอ้ ตรงนั้นมีพริกด้วยนะคะ อืม มีกล้องค่ะ กล้อง ไฮ เฮ้ย พอไปใกล้ๆค่ะ กล้องมันวิบวับวิบวับเลย <laughs> พอไปใกล้ๆค่ะ กล้อง กล้องหน้าบ้านเขามันวิบวับวิบวับเลย ก็เลย เซฮาย ไปทางนี้ดีกว่า ไปฝั่งนี้บ้าง โห กล้องมัน พอไปใกล้รั้วค่ะ กล้องมันวิบวับวิบวับเลย แสดงว่ามันจะต้องส่งสัญญาณไปให้เจ้าของบ้าน อุ้ยดูเหลืองๆนั่นมันเป็นบวบหรือมะระ จะพาไปถึงวัดไหมเนี่ย โอ้โห ดูกุหลาบดอกนี้ ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ไม่ใช่บ้านเช่านะคะ ดูลักษณะ เป็นบ้าน บ้านเขาเอง อ๋อ อันนั้นเป็นบวบค่ะ สีเหลืองนั่นเป็นบวบ นี่ เป็นบ้านเขาเอง โอ้โห ดูบวบ นี่ค่ะบวบ นี่ ไม่มีอะไรน่าดูแล้ว เดินไปเดี๋ยวมันหลงค่ะ เดินกลับดีกว่า <laughs> เมื่อกี้กล้องบ้านนั้นนะคะ เป็นไฟวับวับขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยื่นโทรศัพท์ไปใกล้ๆรั้วค่ะ <laughs> ไฟตอนแรกกล้องนั้นนิ่งๆอ่ะพอยื่นโทรศัพท์ไปใกล้ๆอ่ะมันวับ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 แล้วมันเป็นแล้วมันส่ายไปส่ายมา ฮะ เลยโบกมือให้ซะเลย ฮะ ขึ้น ขึ้นบนนี้ดีกว่านั่นไงคะ อ๋อมันไม่ใช่ มันวับวับเป็นระยะมันมันเป็นของมันเอง นั่นมันก็ยังวับวับอยู่ค่ะ นี่ต้นทับทิมนะเนี่ย เนี่ยค่ะต้นทับทิม นี่ วับวับอยู่ไหมบ้านหลังนั้นนะ อ๋อมันเป็นของมันเอง ไฟมันยังกระพริบวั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 บเป็นระยะ สวยไหม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้ สวยจังเลย หอมด้วยค่ะ <laughs> โอ้โห บานไม่รู้โรย เขาไปเขาที่ขายอยู่ตรงร้านดอกไม้อะ ที่เวลาขึ้นหนุ่มซับเวย์มา กำละสิบเหรียญนะคะ อุ้ย บ้านนี้ปลูกแต่ดอกไม้นี่บานไม่รู้โรยค่ะ บานไม่รู้โรยเนี่ยกับอืม เดี๋ยวก่อนนะคะนึกก่อน มันอยู่ในตระกูลเดียวกันหรือเปล่านะลืมชื่อแล้วค่ะ อืม ว้าว ดูแว่นแก้วค่ะ นี่ดอกประทัดจีนดูแว่นแก้วเขางามนะน่ะ เดี๋ยวก่อนบานไม่รู้โรยกับอะไรนะ clover ค่ะ clover อุ้ยพริก Carolina Reaper อุ้ยอยากเจอเจ้าของเขาจังเลยค่ะ อยากเจอจังเลยเนี่ย